สวัสดีครับ Mercedes-By Amnat ครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเตรียมรถนะครับ เพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ลูกค้ามีฤกษ์ เก้าโมงสามสิบเก้านาทีนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic นะครับ สีบรอนซ์เงินนะฮะ สวยๆเลย สำหรับลูกค้าที่ยังไม่ได้เคยเห็นรถรุ่นนี้นะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็น C Class โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็นโมเดล W สองศูนย์หก นะฮะ ก็จะเป็นเครื่องดีเซล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซีซี นะครับ ก็ สองร้อย แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรนะครับ ถือว่าแรงแล้วก็ประหยัดมากๆเลยนะครับ ภายในก็สวยงามมากๆนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะเตรียมรถเพื่อส่งมอบลูกค้านะฮะ เดี๋ยวลองมาคุยกับลูกค้ากันนะครับ ว่าชื่นชอบอะไรนะครับ ถึงเลือกเป็น C สองสองศูนย์ D AMG Dynamic คันนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะเตรียมรถทำความสะอาดเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ หลังจากที่น้องฝ่ายที่เขาเตรียมรถเขาเตรียมมานะครับ เดี๋ยวผมต้องมาตรวจเช็คอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โอเคครับ ยืนตรงนี้เลย ฝากถือไม้ด้วยครับ ตรงนี้ครับ
ขำอะไร
นิดนึงยืนเป็นกำลังใจ
ขำอะไรเอาแม่ต้องพูดแล้วแหละแบบเนี้ย
ตอนนี้ ยืนด้วยกันไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องพูด <laughs> โอเคโอเคโอเค
อ่ะ อ่าก็ได้พี่
โอเค น้อง น้องพรีมใช่ไหมอ่า ก็ตอนนี้เป็นตัวแทนคุณแม่นะครับ วันนั้น คนนี้อาจจะเป็นคนที่ช่วยตัดสินใจเนาะเพราะว่าตอนแรกที่มาดูรถก็คือว่าอาจจะรู้สึกว่า คัน C เนี่ยเล็กไป เพราะตอนที่ไปดูในงานมอเตอร์โชว์แบบคนเยอะเนาะไม่ค่อยได้นั่ง
ค่ะ
แล้ววันนั้นที่มาดูที่โชว์รูมแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็มาที่โชว์รูมมาดูเขาเปิดไฟมาดูเขาตกแต่งอะไรก็สวยมากเลยค่ะแล้วพวก
ครับ
interior อะไรที่มาใหม่เนี่ยก็มีความทันสมัยมาก
อ่า
พอลองเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆคันรถอื่นๆอะค่ะก็ปรากฏว่า benz ยังไงเทคโนโลยีก็ดีที่สุดแล้ว
อ่า แล้ววันนี้ที่เราไม่มาลองเล่นดูมาดูฟังก์ชันต่างๆเป็นยังไงบ้างครับถ้าเทียบกับคันเก่าเพราะคันเก่าเราก็ใช้ benz อยู่แล้วเนาะ
ค่ะก็คันเก่าเนี่ย touch screen เนี่ยใช้ไม่ได้เลยแล้วก็พวกพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ manual ปกติแต่พอเป็น
ครับ
benz รุ่นใหม่อะค่ะปรากฏว่า touch screen อะไรมันก็ใช้ได้สะดวกไฟรอบคันอะไรก็สวยกว่าเดิมเยอะเลย
อ๋อครับ แล้ววันนี้มาเห็นรถจริงๆแล้วสีบรอนซ์เงิน ตัดกับชุดแต่งอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
สวยไหมฮะ
ก็ด้วยความว่ามันเป็น metallic อะนะมันก็สวยกว่าสีอื่นอยู่แล้ว
ครับมันจะสว่างเลย
ก็เลยเลือกสีนี้ค่ะ
ครับผมแล้วคันนี้เวลานั่งข้างหลังนะครับ อ่ากว้างไหมครับ
คือหนูอะสูงประมาณร้อยเจ็ดสิบอะเนาะก็นั่งข้างหลังก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ครับ แล้วรวมๆวันนี้ การอ่าขอแนะนำแบบการบริการของผมครับ
ก็
เป็นยังไงบ้าง
การบริการของคุณอาน่าก็ดีค่ะมาตรงต่อเวลาแล้วก็ใส่ใจเป็นอย่างดีเลยคอยแนะนำอะไรต่างๆได้ดีค่ะ
<laughs> อ๋อครับ ครับถ้ายังไงถ้าลูกค้าแบบสนใจอยู่ก็ฝากแนะนำมาที่นี่ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
<laughs>
ถ้าสนใจ Mercedes Mercedes นะคะสามารถติดต่อคุณอำนาจได้เลยค่ะ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> ขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
ต้องได้แล้วแหละ
อ่าต้องได้แล้วแหละ อ่า อันนี้
ลงไปสักหน่อยไหม
ดอกไม้ครับถอดแมสหน่อยยืนสองคนอ่าโอเค ครับ อ่าเลี้ยวเลยครับ ไป อะไรครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับในการส่งมอบรถนะครับการสัมภาษณ์ของผมอาจจะมีแบบตะกุกตะกักหรือว่า ตอบคำถามอะไรกันอาจจะไม่ค่อยเนียนนะครับเพราะเราไม่ได้เตรียมกันนะครับก็คือ คิดอะไรก็ถามกันตรงนี้เลยนะครับก็เป็นการ เขาเรียกว่าสัมภาษณ์เพื่อให้กับลูกค้าที่แบบสนใจดูรุ่นนี้อยู่นะครับลังเลอะไรสำหรับรถรุ่นนี้ก็เอาความเห็นของคนที่เลือกรุ่นนี้สีนี้นะครับมาให้ดูนะครับว่า C สองสองศูนย์ ดี AMG Sport อ่ะ AMG Dynamic นะครับสวยนะครับแล้วก็สีบรอนซ์ก็สวยนะครับบอลใหม่เนี่ยสวยมากๆเลยสำหรับลูกค้าที่อาจจะยังไม่เคยเห็นตัวจริงนะครับก็ นัดเข้ามาชมได้นะครับแต่รถอาจจะมีเป็นบางช่วงนะครับอาจจะต้องโทรเข้ามานัดก่อนนะครับถ้าสนใจรุ่นนี้นะครับก็โทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า ห้า หนึ่ง ห้า หก เก้า เจ็ด ครับ ไลน์ ไอ ดี ไก่ benz K A I B E N Z นะครับผม ไม่ว่าคุณจะชื่นชอบรุ่นไหนนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องของผมไว้นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดข่าวสารของ Mercedes-Benz ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ